ทันไหม ทันไหมล่ะ
พอหยุดหยุดหยุด
กราบเรียนนายกรัฐมนตรี กระผมในนามของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล เจริญพระชนมายุ 5 รอบ รักโลก รักไทย ในหัวใจสีเขียวในวันนี้
ระดับประถมศึกษาเท่านั้นเองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนะคะเยาวชนของชาติในวันนี้ด้วยค่ะวันชนะเลิศค่ะ โรงเรียนแตวสิริวิทยานะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผลงานก็คือโคมไฟดอกกันเกราที่ทำจากเปลือกไข่นะคะ ผู้ขึ้นรับรางวัลเป็นตัวแทนขึ้นรับถ้วยรางวัลจากท่านนายกค่ะ ชุดมานั่ง Bench of Leaves ค่ะ เจ้าของผลงานนะคะ ตัวแทนขึ้นรับคือนายสุ และอีกหนึ่งท่านนะคะท่านผู้ตรวจราชการ
ท่านรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ดีใจได้มาอยู่ท่ามกลางสาวๆหนุ่มๆนะก็รุ่นเดียวกับผมนั่นแหละนะ เพราะนั้นก็ทำให้ผมหนุ่มขึ้นไงใช่ไหม นะยังไงเราก็ ต้องร่วมกัน ทำเพื่อประเทศชาติกันต่อไปอยู่แล้วนะครับ พอรู้สึกว่าพอบอกรู้สึกว่าหนุ่มขึ้นเมื่อกี้เลย พิธีกรเรียกผมเป็นรัฐมนตรีไปแล้ว ยิ่งทำยิ่งก้าวหน้าไม่รู้ยังไง อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ขอให้งานมันเดินกันแล้วกัน นะครับวันนี้ก็ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิดงานรักโลกรักไทยในหัวใจสีเขียวนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบนะครับแล้วก็ร่วมพิธีมอบรางวัลการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ปี 2557 ในวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้นทรงเป็นเจ้าฟ้าในดวงใจของ ปวงชนชาวไทยนะครับตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานั้นทรงตรากตรำพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ นะครับตั้งแต่เช้าจนค่ำทุกวันนะท่านจะเห็นว่าท่านเสด็จไปทุกงานทุกที่ เป็นเวลานานหลายสิบปีมาแล้วนะครับเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นเจ้าฟ้านักพัฒนา ที่มีสายพระเนตรยาวไกล วางรากฐานในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ก็เพื่อจะลดผลกระทบที่เกิดขึ้น ให้ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ทรงสร้างแรงบันดาลใจให้ในการดำรงชีวิตให้กับ ประชาชนและก็พวกเราทุกคนนะทุกภาคส่วนนั่นแหละนะฮะให้มีจิตสำนึกมีความรู้สึกที่รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ตระหนักถึงในหน้าที่ของตนเองในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของประเทศ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการจัดการขยะนั้นเป็นปัญหาเรื้อรัง เป็นมานานหลายรัฐบาลหลายเลือกตั้ง ก็บริหารไม่ได้ นะจัดการไม่สำเร็จ ก็ขณะนี้เราใช้เวลาที่เรามีอยู่เพียง6 เดือน 8 เดือนเนี่ยก็อย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้น ผมก็อยากใช้คำว่าไม่อยากใช้คำว่านำร่องนำร่องนำร่องมาจนแก่ตายกันอยู่แล้ว นะมันจะนำมาไปถึงไหนสั่งก็ต้องทำให้เสร็จนะขอความร่วมมือประชาชนด้วย ถ้ายิ่งช้ามันก็ยิ่งขยะมันก็สูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันน่าจะไปทิ้งไหน มีวิธีการตั้งหลายวิธีการ บางคนบอกไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นายกวุ่นวายมากเกินไปไปสร้างเสื่องรบกวน ก็ทุกคนก็อย่าทำขยะก็แล้วกัน คือพูดมันพูดได้หมดนะ ถ้าจะติติงกันมันได้หมดทุกเรื่องนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเรื้อรังมีผลกระทบ หลายอย่างนะครับ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งความสะอาดความเรียบร้อยของบ้านเมืองความเป็นระเบียบ ในสายตาของชาวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ย มันมีความ กระเทือนหรือส่งผลกระทบไปถึงภาพลักษณ์ของประเทศด้วย รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย นั้นได้จัดทำแผนงานในการจัดการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตรายนะครับเพื่อให้เกิดไปทิศทางอันเดียวกัน ซึ่งจะต้องหลายๆกระทรวงต้องร่วมกันเนี่ยเขาเรียกว่าการบูรณาการ นะไม่ใช่ว่ากฎหมายใครก็กฎหมายใครกระทรวงไหนก็กระทรวงนั้น ทั้งที่มันต้องมีส่วนร่วมกันหลายกระทรวงทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น นะงบประมาณมันก็มีทุกกระทรวงนั่นแหละ คราวนี้ถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดต่างทำมันก็ไม่สอดคล้องกันมันก็ไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมสักทีเพราะมันนำร่องกันมาตลอดทุกกระทรวง นะวันนี้ต้องร่องเดียว ทำให้มันเกิดทิศทางเดียวกันและให้เร็วด้วยนะฮะ และกิจกรรมหลักเรามีอยู่4ด้านด้วยกันคือเร่งจัดการขยะมูลฝอยสะสมหลายพื้นที่มีเป็นแสนตันเป็นล้านตันนี่จะทำยังไง นะรูปแบบที่เหมาะสมจะทำยังไงของเก่าจะฝังกลบแล้วมันเน่าขึ้นมาเป็นพลังงานโรงงานขจัดขยะไหมโรงไฟฟ้าไหมก็ไปว่ามามันมีวิธีการที่หลายประเทศโลกก็ทำอยู่แล้วนะไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการจัดระเบียบมาตรการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของเสียอันตรายก็ต้องแยก ไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ย ขยะอะไรก็แล้วแต่ไปสมรวมอยู่ที่เดียวกันเหมือนที่ผมบอกว่าให้คนพวกเราแยกขยะ แต่เวลาเก็บรวมกัน มันจะแยกไปให้มันเมื่อยทำไมวะ ก็ต้องเรามีถังมีอะไรใส่แล้วอุตส่าห์ใส่ถุงไปนะ ผมก็คอยดูที่ไอ้คนรถขยะมันก็ไอ้คันเดิมอะ ถึงเวลาก็ไปรวบโยนเข้าไปในที่เดียวกัน แล้วก็ไปรวมตรงกองขยะแล้วก็ไปแยกขยะโน่นมีคนไปแยกที่ซึ่งมีอะไรเขาเรียกอะไร ต้องมีค่าใบขยะอีกนะตรงนั้นน่ะเอาไปขาย ซาลุงซาเล้งกันต่อ เราต้องแก้ไขให้ได้นะครับ ระเบียบมาตรการวันนี้ ของเสียก็ ขยะธรรมดาก็เยอะอยู่แล้วของเสียก็เยอะของอันตรายก็เยอะ คนพวกนี้คือคนที่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยรักชาติเห็นแก่ตัว นะก็ไปเก็บ คือรับจ้างไปแล้วรับจ้างหน่วยงานโรงงานนะแต่ไปทิ้งตรงไหนก็ได้แต่รับเงินเข้ามาแล้ว ก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนก็หาที่ทิ้งไปที่เราเจอทุกวันในข่าว นะต่อไปจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะครับของเสียอันตราย จากโรงพยาบาลจากต่างๆมันอันตรายทั้งสิ้นนะโรคเชื้อโรคเยอะแยะ เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มตั้งแต่การปลูกจิตสำนึกสร้างวินัยในการ รักษาความสะอาดนะไม่ใช่เฉพาะของตัวเองไม่ใช่เฉพาะในบ้านไม่ใช่เฉพาะในรถของตัวเอง พอพ้นประตูไปแล้วช่างมันไม่เป็นไรใครก็เอาไปเถอะแต่ในบ้านในรถของตัวเองเนี่ยสะอาดกริบเลยไม่ใช่ นะวันหน้ามันต้องสะอาดจากข้างนอกมาถึงข้างใน เพราะฉะนั้นที่รกที่สุดคือรถของเราต้องรกที่สุด เพราะเก็บไปข้างถนนเข้ามาใส่รถไปด้วย นั่นแหละเมื่อไหร่ทำได้เมื่อนั้นแหละมันจะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะอย่าไปรอหวัง ใครล่ะพนักงานเก็บขยะบางวันก็มาบ้างไม่มาบ้าง แต่นี่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกอะไรสังคมไทยมันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยแก้ไขปัญหาให้ได้ทั้งหมดนะครับถ้ามันมากขึ้นเรื่อยๆอัตราประชากรมากขึ้นเรื่อยๆนะมันก็จะ เดือดร้อนไปทั้งหมดนั่นแหละนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องขยะเรื่องการขาดแคลนน้ำนะว่าหัวทรงสั่งไว้แล้วเราอีกหน่อยเราจะต้องขาดแคลนน้ำมันอาจจะต้องมีปัญหาร่วมกันเรื่องน้ำนะอาเซียน เพราะวันนี้ป่าก็แย่ลงน้ำก็น้อยลงฝนก็ตกไม่ตามฤดูกาลใช่ไหมแม้กระทั่งประเทศที่เป็นหิมะบางประเทศ ก็ไม่ตก หิมะไม่ตกนะครับ ไปตกที่อื่นที่ไม่เคยตกอะไรทำนองนี้นี่แสดงว่าโลกเปลี่ยนแปลงนะถ้าทางศาสนาเขาบอกว่าอะไรนะ คือคนเนี่ยไปทำร้ายโลกมากเกินไปโลกก็ต้อง แก้ไขกลับมาบ้างมันก็เหมือนวงจรชีวิตของเราอะนะผมคิดว่าศาสนาเขาก็สอนไว้อยู่แล้ว มันมีเจริญมันก็มีเสื่อมใช่ไหม มีอำนาจมันก็หมดอำนาจ นะอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยว่าผมมีอำนาจไม่เคยคิด นะคิดแต่เพียงว่าอำนาจในการบริหารในการขับเคลื่อนประเทศผมมีแค่นั้นเองอย่างอื่นผมไม่มีนะอำนาจอยู่ที่ท่านทั้งหมดอะ ตอนนี้ท่านมีอำนาจบังคับผมไงบังคับผมทุกวันให้ทำนี่ทำโน่นอยู่เนี่ย นั่นแหละหนักกว่าผมไหมล่ะ นะอำนาจท่านของท่านอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการตามเป้าหมายเหล่านี้ไม่ว่าจะเรื่องการทิ้งขยะถูกที่แยกขยะ บริหารจัดการขยะนะนำมาประดิษฐ์ ของใช้เมื่อกี้เนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับเด็กๆก็ทำเด็กโตกลางผู้ใหญ่ทำหมดนะวันหลังก็ลองทำดูที่มันทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหม ที่มันจะได้ลดลงไป ลดปริมาณขยะลงไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นงานที่มันต่อเนื่องนะแล้วก็เชื่อมโยงกับทุกกระทรวงทบวงกรม แล้วมันก็เกี่ยวโยงไปถึงเรื่องอะไรเรื่องวิจัยพัฒนาค้นคว้า เราต้องสร้างนวัตกรรมของประเทศไทยให้ได้นะครับวันหน้าใครจะไปรู้ว่าประเทศไทยอาจจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ได้วันนี้เรามีแต่ของเก่าขายเขาก็ราคาก็ตกเนี่ยสินค้าส่งออกปีนี้มันก็ตกเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเองวันนี้ไม่ต้องเล่นอย่างอื่นละผมพูดให้ฟัง นะเพราะฉะนั้นทุกเรื่องต้องร่วมมือกันบูรณาการกันนะครับสร้างวิจัยวินัยคนในชาติให้ได้ จัดการขยะอย่างยั่งยืนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยกทม นะ องค์กร บริหารส่วนท้องถิ่นเพราะหลายอย่างเพราะโดยเฉพาะเรื่องขยะเนี่ยนะจริงๆแล้วมันหลักๆแล้วมันอยู่ที่ท้องถิ่นซะเยอะ เรากระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเนี่ยมาก400 กว่าเรื่องนะ เรื่องขยะนี้ด้วย นะ มันก็ถึงเป็นอยู่อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นถ้าเรากระจายไปอีกเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะตอนนี้ทำไป400กว่าอย่าง ก็บอกว่าเงินไม่พอเก็บภาษีก็ไม่ให้เก็บอีก นะรัฐบาลต้องหางบกลางไปโปรย 260,000 ล้าน ให้อบท.ไปบริหารไอ้400เรื่องนะเนี่ยแล้วก็ได้มาแค่อย่างเงี้ย ดีๆเยอะ ไม่ดีก็ยังมีอยู่ ทำยังไงเลยมีความพร้อมทุกส่วนว่ารู้หน้าที่ของตัวเองรู้ว่ามันจะเสริมให้ตรงไหนยังไงส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่น งบประมาณมีก็แทรกเติมกันลงไปไม่ใช่ต่างคนต่างทำมันก็เกิดในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของการเมืองถูกไหม ถูกไหมล่ะการเมืองก็คือต้องการคะแนนเสียง popularity คือคะแนนนิยม นะมันก็เป็นกลุ่มการเมืองไปหมดอะวันนี้ ถ้าจะถามว่ากลุ่มชาวนามีกี่กลุ่มนะมีสัก100 กลุ่มเลยมั้ง นะผมสั่งให้รวมเป็นกลุ่มเดียวรวมไม่ได้ที นะเพราะเขารอการเมืองมาใหม่ไง พอมาใหม่เขาก็ไปเป็นกลุ่มสนับสนุนพวกนู้นพวกนี้เหมือนเดิมอ่ะผมไม่ได้รังเกียจนะไม่รังเกียจ แต่มันวันนี้มันต้องเป็นเวลาที่เราจะต้องปฏิรูปให้ได้ก็แล้วกันนะ ทำไงก็ว่ากันมานะครับ วันนี้มอบรางวัลไปแล้วนะก็ถือว่าไม่ใช่จะเพียงรางวัล มันก็ต้องเป็นการสร้างแนวคิดสร้างจิตสำนึกและให้คนที่เขาไม่ได้คิดไม่ได้ทำไม่ได้รางวัลวันนี้เขาคล้อยตามไปด้วยแล้วกันนะ ผมชื่นชมนะครับขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทุกภาคส่วน นะเดี๋ยวก่อนผมจะเปิดงานเนี่ยผมพูดอะไรสักหน่อยนะ มีเขาเขียนมาผมก็ ไปตามนี้ยังนอกรอบนอกกรอบไปหน่อยละ คือทุกวันพูดทุกวัน ผมอยากให้คนไทยเนี่ยร่วมกันรักชาติรักแผ่นดินนะข้าราชการทุกคนก็ต้องร่วมมือกันลดความขัดแย้งทั้งสิ้นทั้งปวง นะแล้วเราก็ทำยังไงให้ขยะที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยมันหมดจากประเทศไทยไป ไอ้ขยะมนุษย์เนี่ย นะ คือถ้าฟังมากให้ความสนใจมากมันก็หงุดหงิดมากนะไอ้ผมก็นิสัยเสียด้วย เพราะว่าผมก็ชอบคือผมต้องฟังทุกคนไง หนึ่งวันนี้ที่รัฐบาลที่ทำงานหนึ่งผมคิดเองสองฟังจากผู้ท่านสามอ่านจากหนังสือพิมพ์สี่ฟังจากไอ้พวกด่าเรา นะห้าฟังไอ้พวกไอ้คนชม นั่นแหละผมมาประมวลทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มาพูดมาทำเข้าใจมาสั่งมาอะไรทั้งหมดเนี่ย ผมเรียนว่าพวกเราทำมาเยอะนะเยอะก็อย่าไปโทษข้าราชการ นะความรับผิดชอบทั้งหมดอยู่ที่รัฐบาล บ้านเมืองจะดีหรือไม่ดีคือรัฐบาลเพราะเป็นผู้ที่ใช้อำนาจพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสามอำนาจ นะใครมาเป็นรัฐบาล นะท่านก็คงพระราชทานทุกรัฐบาลนั่นแหละนะที่ผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้รับการเลือกตั้ง ผมเข้ามาแล้วผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมก็กราบ ทุกวันนะ จนกระทั่งถึงวันนี้ก็ค่อยชั่วหน่อยหมายความว่า ก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายใช่ไหมก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเวลาไปประชุมต่างประเทศวันใหม่ๆในวันแรกๆเนี่ยเขาก็ดูเหินห่างเมินๆผมนะเขาไม่รู้จักผมเนี่ยเขารู้จักแต่ นายกคนสวยนายกคนหล่อคนเก่าๆอะไรพวกเนี้ย เขาเห็นเขาก็มองเห็นไอ้นี่บ้าเปล่าวะ ผมก็สู้เขา ผมก็แสดงความจริงใจให้เขาเห็นว่าเอาละสิ่งที่รัฐบาลเรากับเขาทำไม่ได้ผมว่ามาย้อนดูหมดเนี่ยกี่รัฐบาลแล้วเซ็นมาเนี่ย วันนี้ผมก็มาทำให้หมดอะนะแล้วบางอย่างเราก็เสนอในเชิงรุกไปให้เขาตามเราบ้างผมเห็นเขาก็รับดีนะ ก็ไอ้ในเรื่องของการเป็นประชาธิปไตยต่างๆเขาก็เบาลงนะเขาไม่มากวนผมอีก นะเขาก็บอกว่าขอให้เป็นประชาธิปไตยโดยเร็ว นะแล้วผมก็ถามว่าประชาธิปไตยโดยเร็วคืออะไรก็คือการเลือกตั้งใช่ไหมผมบอกการเลือกตั้งของไทยเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนในโลก มีเลือกตั้งแล้วก็ประท้วงแล้วก็ยิงกันมีการใช้ระเบิดด้วย เขาบอกเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอก็ท่านมาดูแล้วกันนะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นผมถึงต้องออกมาตรงนี้ไงใช่ไหม แล้วผมก็เกรงว่าถ้าต่อไปมันจะเกิดอีกหรือเปล่าท่านไปคิดเอาเอง นะ วันนี้สถานการณ์ต่างๆมันสงบจริงหรือเปล่า แล้วฝ่ายการเมืองเขาต้องการอะไรอยู่ผมไม่ได้แต่รังเกียจเขาเลยนะ ยังไงเราก็ต้องเป็นประชาธิปไตย แต่ประชาธิปไตยอย่างไรที่ทำให้คนไทยมีความสุขอ่ะเข้าใจไหม ถ้าเป็นประชาธิปไตยที่แบบ เขา 100% แล้วเราต้องขัดแย้งกันเราต้องแบ่งพวกแบ่งสีแบ่งฝ่ายกันเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยของไทยหรอก อะไรของไทยก็คือทุกคนมีความสุขทำยังไงก็ได้ แล้วก็เคารพกฎหมาย นะเคารพเชิดชู สถาบันพระมหากษัตริย์ ผมบังคับใครไม่ได้ แต่มันอยู่ในใจพวกเราทุกคนนะครับคำว่าข้าราชการนั่นก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ต่างพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัว พระมหากษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษผ่านมาเนี่ยไม่รู้กี่รัชกาลมาแล้วนะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนะ แล้ววันนี้พระองค์ท่าน น่าที่ต้องทรงสบายพระราชทัย นะพระชนมายุเยอะท่านก็น่าจะได้ชื่นใจนะทรงชื่นใจก็ยังไม่ได้อีก นะผมก็ต้องทำตรงนี้นะให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยหนึ่งคือบริหารราชการแผ่นดินที่มันติดขัดอยู่ นะครับแล้วก็เริ่มบูรณาการประสานงาน ทั้งงบประมาณทั้งแผนงานทั้งอะไรแล้วแต่ตรวจสอบโปร่งใส นะก่อนจะทำอะไรมาสักอย่างเนี่ยคิดแล้วคิดอีกประชุมแล้วประชุมอีก บางทีผมต้องบอกประชุมมากไปหรือเปล่าหรือไม่ได้ทำสักที นะก็ประชุมไปด้วยทำไปด้วยแล้วก็แก้ไขไปด้วยผมถึงบอกว่าวันนี้ไม่นำร่องแล้ว ทำเลยทำแล้วก็มีติดปัญหาอะไรก็หยุดหยุดแล้วก็ไปต่อ ใช้หลักการของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมสามห่วงสองเงื่อนไขไง ใช่ไหมความรู้คู่คุณธรรมสามห่วงมีอะไร มีอะไรพอเหตุมีพอประมาณมีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีภูมิคุ้มกันคือพร้อมเราก็เดินหน้าไม่พร้อมเราก็หยุดทบทวนแล้วก็เดินใหม่ มีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยวันนี้ช่วยกันใช้ตังค์หน่อยนะครับ เศรษฐกิจมันแย่เพราะมันตกใจหมดอะตกใจผมถามว่าตัวเลขมันลด 1% 2% 4% ท่านลดหรือเปล่า ท่านถูกลดด้วยไหมมันเป็นภาพรวมของประเทศ การส่งออก 70% การส่งออกคือรายได้ของรัฐ ใน 70% การส่งออกของรัฐเนี่ยในนั้นคือผลิตผลทางการเกษตร 30% ถ้าราคาข้าวมันตกมันก็ตกทั้งสุขทั้งพวงนั่นแหละ ตอนนั้นก็เป็นรายได้อื่นมันก็ขึ้นบ้างลงบ้างมันตั้งหลายหมวดรายได้ตรงนั้นคือรายได้ของประเทศนะ GDP 300,000 กว่าล้าน นะ แล้วถ้ามันขายออกได้น้อยอะไรมันตกอีก ภาษีไง รายได้มันน้อยลงภาษีมันก็น้อยลง อะไรที่ตกอีกน้ำมันตก ราคาตกใช่ไหมเราได้รายได้จากอะไรขายน้ำมันส่วนหนึ่งน้ำมันที่กลั่นมาแล้วบางอย่างเราไม่ได้ใช้เราก็ขายไป ภาษีก็ต้องได้จากตรงนั้นมามันก็ลดลงไปอีก ใช่ไหม ต่อไปภาษีนำเข้า ราคาน้ำมันถูกภาษีนำเข้าก็ลดลงอีกนี่แหละคือหมวดรายรับมันลดลงไปในตรง 70% ของการส่งออกนอกนั้นอีก 30% เป็นเรื่องของการ รัฐวิสาหกิจการลงทุนการ ค้าภายในประเทศอะไรก็ว่าไปทั้งหมดรายได้ประเทศมีแค่นี้ แต่รายจ่ายมหาศาล นะ ทั้ง อะไรล่ะ งบฟังก์ชันงบประจำหน่วยงานงบราชการดำเนินงานอะไรก็แล้วแต่งบลงทุนมีแค่ 20% 20% ยังเข็นแทบตายเนี่ยว่าจะลงทุนยังไงว่า 20% นะไอ้เฉพาะรถไฟเส้นเดียวนั่นก็ จะ 3-4 แสนล้านเข้าไปแล้ว นะก็ต้องร่วมมือกันไงร่วมมือให้เห็นเนี่ยแหละรัฐบาลคุยกันผมไม่เคยไปตกลงใต้โต๊ะสลึงก็ไม่ได้ไม่เอา รัฐบาลต่อรัฐบาลทุกเรื่องทั้งน้ำทั้งรถไฟทั้งต่างก็เล่าให้ฟังนั่นแหละ นะเดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ มโนตามกันไปด้วย เขียนไปเรื่อยเปื่อยนะ ผมพอพูดไปเตือนไปเขาก็หาว่าผมไปดูถูกเขาอีก บางอย่างทำแล้วก็ยังไม่เคยอ่านเลยผมพูดทุกวันศุกร์ก็ยังไม่รู้อีกว่าผมทำแล้วก็ยังเขียนอยู่นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมน่าจะต้องพูดจันทร์ถึงศุกร์อะ ในห้องนี้ตบหมดแหละข้างนอกไม่ตบ นะไม่เป็นไรก็ช่วยกันถ้าทุกคนมีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวในการทำเพื่อประเทศนะไปได้ ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูปประเทศเราจะถอยหลัง ผมไม่ได้ขู่ท่านเพราะผมเข้ามาเมื่อวันที่22ผมเห็นอะไรเยอะแยะ มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเราต้องทุ่มเทมากกว่านี้ เราต้องอาศัยข้าราชการมากกว่านี้ อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของการบริหารราชการรัฐบาลทุกรัฐบาลมีหน้าที่ในการอำนวยการบริหารราชการแผ่นดินโดยมีข้าราชการมีประชาชนเป็นร่วมกันในการทำงาน แต่ถ้าเลือกกลุ่มเลือกฝ่ายเลือกพวกไปไม่ได้ประเทศไทยไปไม่ได้เราดีอยู่แล้วเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนอยู่แล้วในด้านภูมิศาสตร์โลกใช่ไหมวันนี้ผมก็เดินทั้งในประเทศ ในชุมชนหาตลาดหาสิ่งของราคาถูก ให้มีใครเคยสนใจท่านไหมแบบนี้ นะแต่แน่นอนมันไม่ได้ 100% ยังไม่ครบหรอกครับ ในคนที่ผมให้ดูแลก็คือคนที่มันรายได้ตกไปจากอะไรล่ะ คุ้มบอล เข้าตอกซอกซอยคอยดูตำรวจ นะขายของผิดที่ผิดกฎหมายพวกนี้เขาหายไปไงรายได้เขาหายนั่นแหละที่มันเงินมันแย่ ประมาณเดือนละ 20,000 กว่าล้านมั้ง นะเพราะนั้น 20,000 กว่าล้านมันหายไปเพราะนั้นคนที่ลำบากนี่คือคนยากจนโทษเขาไม่ได้มันต้องโทษไอ้คนรวยที่ทำให้เกิดสิ่งที่มันผิดกฎหมายตรงนี้แล้วไปให้เขา เลี้ยงดูครอบครัวมาแบบนั้นนะวันนี้ต้องพัฒนาทุกเรื่องนะครับใช้เวลา พอสมควรวันนี้เราก็ทำได้แค่นี้นะเดี๋ยวท่านเลือกตั้งกันใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมอยากเลือกตั้งกันไม่ใช่เหรอ ไปเลือกซะไป แล้วก็ไม่รู้ใครได้นะไปดูดิ จะมีใครมามันก็มีไม่กี่คนแล้วมั้งนั่นแหละก็ไปคาดหวังกับเขาเอาแล้วกัน นะวันนี้ผมทำให้เริ่มต้นให้ นะทุกเรื่อง ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องน้อยทำหมดทุกเรื่อง นะมันก็เลยดูมันยังไม่เกิดผลเท่าไหร่ไม่ทันใจคนไทยเนี่ยใจร้อน นะใจร้อนโมโหง่ายลืมง่าย แล้วก็ชอบพูดมากก็ฟัง ใช่เปล่าเอ่ย เผอิญผมพูดคนเดียวไง อย่าว่าผมเลยนะนานๆจะได้พูดคนเดียวสักทีนะพอพูดคนเดียวก็สนุกดีเหมือนกันไม่มีใครเถียง ไปเถียงข้างนอก นะ โอเคนะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็ ตอนแรกมาก็ตื่นเต้นเพราะว่าเข้ามาโรงละครแห่งชาติจะออกรูปไหนเข้ามาตอนแรกนี่ก็คอนเสิร์ตของกระทรวงทรัพย์ พอทำตีก็เสียงเพราะนะเมื่อกี้ผมนึกว่าแผ่นเปิดนะ ท่านอธิบดีเกิดร้องหมดทุกคน นะแล้วเพลงอะไรนะป่าลั่นใช่ไหมใช่ป่ะ รักษาป่าให้ได้แล้วกัน ร้องกันมาเยอะแล้ว นะผมจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับขอสัญญาว่าจะทำ จนกว่าที่จะทำไม่ได้นะตราบใดที่ยังทำก็จะทำให้หมดนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอแสดงดีกับทุกคนที่รับรางวัลวันนี้ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติอะไรแล้วแต่ ขอบคุณที่ทุกคนได้กรุณาเสียเวลามานั่งฟังผมเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวจะได้ฟังเพลงสนุกๆกันไปนะครับขอบคุณนะครับหาวนอนแล้วที่ ปกติเนี่ยนะ ถ้าเวลาเห็นคนง่วงนะผมจะพูดอีก แต่เผอิญเป็นแฟนกันเลยไม่เป็นไรนะขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขครับสวัสดีครับ